เทศ
มา ให้ดูผี
อะจึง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 จุ จึงจึงจึงจุจึงจุจึงจึงจึงจุ ใครทาเนี่ยใครทาพื้นเนี่ย
ไป
พลอย พลอยหรือเพชร พลอยเหรอ พลอยทาพื้นเหรอคะ พลอย พรจ้าพร
ตีพี่นะ ตีพี่นะเพชรจะทำพี่นะ
คืนนี้ขอนอนที่โก
พี่เจ็บนะ
ได้ไหม
กินด้วยกันเลยลูกกินด้วยกันเลยแบ่งกันกินเลยมันกินไม่หมด มันให้น้องกัดคำหนึ่ง
โอ้ย
มายายเป็นคนแบ่งให้มา
โอ้ ย
ยายแบ่งให้เร็ว
ไม่ก็ขอ
โอ้ย โอ้
เดี๋ยวยายปิดไลฟ์ก่อน
ย
เดี๋ยวยายปิดไลฟ์ก่อนนะคะโทรไปหายายหนูก่อนนะคะ
โอ้ย
ยายหนูไข้ไหมยายหนูเป็นไงนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วันนี้ยังไม่ได้โทรเลย
ไม่ยากกัน
มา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  มายายแบ่งให้ลูกป่ะมา
โอ้
โอ้นั่นแหละรู้อยู่ว่าโอ้แต่ว่าเอามาก่อน
ไม่มากงพอจ๋า
ดูดูนะดูนะดูนะจะให้ไหมจะให้ไหม จะให้ไหมจะให้ไหม จะให้ไหม จะว้ายหล่นเลยว้าย มายายแบ่งกัน โน
ไม่ ไม่
จะแบ่งกันไหม จะแบ่งไหม เอาลูกอ่ะเอาพี่พลอยอ่ะเอาน้องเพชรเอาลูกอ่ะ จ้า ไป ไปเลยไปเลยไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจนะ
ไม่ต้องพอจ๋า
ของพลอยจ๋านั่นแหละแต่ว่าแบ่งให้น้องไง <laughs> บอกว่าก็ยายบอกแล้วว่าต้องแบ่งกันนะคะ แบ่งกันกินนะคะ ไม่งั้นลูกโป่งจะแตกปุ้มใจเลย น่ากลัวไหมอืมของพลอยจ๋าแหละ อืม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 
ไปขี้โมก
ไม่ใช่กล้วย กล้วยเข้าไป
ว่า
ขี้มูก
เอาไป
ใครคะโอ้ขี้โมก
ไม่เขาบอกว่าไอของพลอยแต่ว่าพลอยยายบอกว่าแบ่งกัน
โอ้ที่
ยายให้แบ่งกัน น้องที่ไหนน้องน้อง อืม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  กินให้หมดนะ ยายแบ่งให้แล้วกินให้หมดนะคะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณดาวสิบสองดวง ขอบคุณค่ะ